ดูดวงชาวราศีตุลพ้นวันที่13มกรา เดี๋ยวได้เห็นดีกันในนรก นะครับผมนรกนะครับผมขุมที่นะครับผมนรกขุมอเวจี นะครับตามล้างตามผลาญกันนะครับลงไปถึงตรงนั้นเลยดีไหม ครับผมมันเกิดแรงอาฆาตนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งจิตดำรงตนให้มั่นสร้างแต่คุณงามความดีนะครับครับผมก่อนอื่นหมอซันได้นี่มา ตะกรุดสาริกาหลวงพ่อจงได้มาเพียบเลยนะครับท่านใดสนใจนะ ครับดอกละ 1,000 บาทดอกเล็กๆเองนะ ครับดอกละ 1,000 บาทนะครับเนี่ยเล็กจิ๋วเลย นะครับคู่ละเนี่ยดอกนึงมี1คู่ นะครับปลูกเชือกไว้เล็กๆครับผมเขาเรียกตะกรุดสาริกาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ สมัยก่อนหลวงพ่อจงท่านเอาไว้แจกเด็กนะครับจะมีตะกรุดสาริกาตะกรุดปัญญาแล้วก็ตะกรุดมหาสะท้อน นะครับผมพบให้เด็กพกติดตัวป้องกัน นะครับตะกรุดมหาสะท้อนก็ป้องกันเขี้ยวงางูนะครับผมใครกลั่นแกล้งไสยศาสตร์สะท้อนกลับอันนี้สาริกาก็ เจรจาต่อรอง นะครับผมผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลงนะครับผมสาวรักสาวหลงก็ได้หนุ่มรักหนุ่มหลงก็ได้พากันโสมนัส ติดกับดักเพราะฉะนั้น นะแนะนำให้ เอาไปเลี่ยมทองนะครับผมเพราะทองก็มีพลังนะ ถ้าพบใส่ทองเอาไว้นะไปติดต่อการงานการค้า นะครับผมมีแต่ผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่เมตตาครับค้าขายดีขายดี 1,000 บาทเท่านั้น นะครับ 1,000 บาทเท่านั้น นะครับทักไลน์มา sunny4289 แบ่งให้นะจ๊ะนะครับในกลุ่มก็เห็นมีอยู่นะครับ 1,600 ก็มีแล้วแต่เขาประมูล นะครับผมเราทักไลน์มา sunny4289 ครับผมดวงชะตาของท่านนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาดวงดีมาข่าวดีอย่าไปตามล้างตามผลาญเลย นะครับใครอยากไปนรกให้เข้าไปแต่ดวงนี้มันเกิดความอาฆาตมันเกิดความโกรธเนี่ยมันทำกับเราอย่างเจ็บปวดเนี่ย ครับผมทำกับเราอย่างเจ็บปวดปวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันอะไรกันนักกันนะ ฮะเป็นบ้าเหรอครับผมมันตามล้างตามผลาญนะดวงนี้มันเหมือนโดนแกล้งอ่ะเหมือนโดนแกล้งใครไม่โกรธให้มันรู้ไป ครับใครไม่เคยโดนไม่รู้ ครับเพราะฉะนั้นมันรู้สึกโกรธมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ดวงนี้ฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาต้องฮึกเหิมเอาไว้นะอย่าไปกลัว นะครับจะทำอะไรท่านต้องมีจิตใจที่ฮึกเหิมห้าวหาญ นะครับจะเป็นสิ่งใดผิดไปแล้วก็ต้องฮึกเหิมอยู่ดี นะครับผิดไปแล้วก็อย่าทำอีก นะผมปัญหาต่างๆดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งอึดอัดอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาเดประเดประดังเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวกับบุญกุศลวาสนา The High Priestess ตกตำแหน่งในดวงชะตา ความที่ท่านมีบุญเก่ามากทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะรอดพ้นไปได้นะครับแต่ก็ครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใครบางคนเข้ามาจัดหนักมากๆมันทนไม่ไหว ครับผมมันถึงขั้นเขาเรียกว่าตามล้างตามผลาญกันไปสู้กันในนรกไหมล่ะ นะครับผมเพราะฉะนั้นมันมีนะในตำราทวยเทพเอาไปสู้กันในนรกก็สุดท้ายตกนรกกันทั้งคู่ นะเหมือนนิยายนะเล่าตกนรกกันทั้งคู่อย่าเลยดีกว่า แล้วผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ท่านจะยิ่งได้หนีจากสิ่งพวกนี้เพราะฉะนั้นเราจงเป็นผู้ให้ นะครับทานที่ดีที่สุดที่ใหญ่ที่สุดคือทานอะไรครับทานให้อภัย อภัยทาน จบกันเราอภัยให้เธอแล้วจบกันแล้วเธอไม่ยุ่งกับเธอแล้ว แล้วผมให้ท่านเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแปลว่าอะไรแปลว่าดวงท่านน่ะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำเหมือนอุเบกขาเจออะไรนิดหน่อยก็เฉยทุกข์ก็เฉยอะไรก็เฉยปล่อยเฉยให้หมดอ่ะใช้ชีวิตปกติกินข้าวมื้อเดียวอิ่มจบ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราไม่ต้องทุกข์ไปเห็นคนอื่นเขากินโอ้อยากกินไอติม ทุกข์อีกไม่เอา ครับผมเอาอิ่มแค่นี้พอใจแล้วโอเค แล้วผมถ้าช้ารถมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าท่านจะรวยเป็นเศรษฐีไม่นานไม่ช้าหรอก ครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มา sunny4289 1คำถาม200บาท ครับ1คำถาม200บาท ครับทักไลน์มานะจ๊ะ sunny4289 หรือใครอยากได้ของแรง นี่เลย ของแท้นะของแรง ครับผมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกก็เรียกว่าลักยมใครเคยเห็นไหม นะครับเชียงใหม่มีเยอะหมอซันถ้าเป็นสมัยเราเด็กๆนะยุค80ยุค90ขึ้นไปบนเขานะโอ้โหขายกันเต็มไปหมดเลยข้างทาง ครับใครเคยทันใครทันบ้างใครเกิดทันบ้าง นะยุค90ยุค80นะครับผมเต็มไปหมดเลยแต่อันนี้ของหลวงพ่อจงนะของแท้ดูฝาขวด ดูดิเก่าไหมล่ะ ครับและในนี้มีตะกรุดเงินอยู่1ดอก ตะกรุดเงินหลวงพ่อจงครับท่านรู้ราคาอยู่แล้วสายหลวงพ่อจง นะครับตะกรุดเงิน 3,000 อัพเอาง่ายๆเงินเงินก็ทอง นะครับผมอันนี้ แบ่งอยู่ 5,500 บาท นะครับผมนะครับตัวจริงเสียงจริง นะครับผมผูกด้วยด้ายแดงด้วย ครับ5สี นะครับผมนะครับรักยมท่านใดสนใจทักมานะจ๊ะมีอยู่ขวดเดียวนะบอกไว้ก่อนนะของฉันก็ลงไว้เนี่ย ครับโชว์ไว้ขวดหนึ่ง ครับทักมานะจ๊ะครับผมขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้โดยท้ายคลิปเราฟังต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ สำหรับชาวราศีตุลในเดือนนี้ ท้องฟ้าได้ส่งพลังงานที่น่าสนใจมาให้คุณได้สัมผัส เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้ทักษะในการชั่งน้ำหนัก พิจารณาและตัดสินใจอย่างรอบคอบมากกว่าที่เคย พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังปรากฏให้เห็นในหลายมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์ แต่สิ่งสำคัญคือ คุณมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวและหาจุดสมดุลได้เสมอ ซึ่งเป็นคุณสมบัติโดดเด่นของราศีของคุณ ด้านการงาน การเดินทางสู่การพิสูจน์ตนเอง เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลจะได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถที่แท้จริงของตนเอง หากคุณรู้สึกว่าในช่วงที่ผ่านมามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องกลั้นไว้ หรือไม่มีโอกาสได้ออกความคิดเห็น เดือนนี้บรรยากาศในที่ทำงานจะเปิดรับมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานจะให้ความสนใจกับข้อเสนอและไอเดียของคุณมากกว่าเดือนก่อนหน้า ลองนึกภาพว่าคุณเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดที่มีไอเดียเกี่ยวกับแคมเปญใหม่อยู่ในใจมานานแล้ว แต่ไม่กล้าเสนอ เพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าล้ำหน้าหรือไม่เหมาะสม เดือนนี้เมื่อคุณตัดสินใจนำเสนอไอเดียนั้นในที่ประชุม คุณจะพบว่าผู้ร่วมงานให้การตอบรับที่ดีกว่าที่คาดไว้ อาจมีการนำไอเดียของคุณไปพัฒนาต่อจริง ๆ หรือถ้าคุณทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบหรืองานสร้างสรรค์ คุณจะพบว่าแรงบันดาลใจไหลเวียนมาอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่ออกมาในช่วงนี้มีคุณภาพสูงและได้รับการยอมรับ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องระวังคือการรับงานมากเกินไป เนื่องจากคุณเป็นคนที่ไม่ชอบปฏิเสธผู้อื่น เมื่อมีคนมาขอความช่วยเหลือ คุณมักจะตอบตกลงทันที แม้ว่างานของตัวเองจะยังค้างอยู่ก็ตาม เดือนนี้คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะบอกไม่ในบางครั้ง ไม่ใช่เพราะคุณเห็นแก่ตัว แต่เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาและพลังงานทำงานหลักของตัวเองให้ดีที่สุด การรู้จักจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น สำหรับชาวราศีตุลที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดจะเปลี่ยนสายงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม คุณอาจได้รับการติดต่อจากบริษัทที่สนใจ หรือได้ยินข่าวตำแหน่งงานที่น่าสนใจจากคนรู้จัก อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทันที ใช้เวลาศึกษารายละเอียดให้ดี เปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย พิจารณาทั้งเรื่องของรายได้ สวัสดิการ บรรยากาศการทำงาน และโอกาสในการเติบโต การตัดสินใจที่รอบคอบจะนำมาซึ่งความมั่นคงในระยะยาว ด้านการเงิน การบริหารจัดการและโอกาสใหม่ สถานการณ์ทางการเงินของชาวราศีตุลในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพ รายได้หลักของคุณยังคงไหลเข้ามาเป็นปกติ และอาจมีรายได้เสริมจากช่องทางที่ไม่คาดคิด อาจเป็นเงินโบนัสจากการทำงาน เงินคอมมิชชั่น หรือผลตอบแทนจากการลงทุนที่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ แต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องให้ความสำคัญในเดือนนี้คือ การวางแผนทางการเงินระยะยาว ลองนึกภาพว่าคุณได้รับเงินพิเศษจำนวนหนึ่งเข้ามา แทนที่จะใช้จ่ายทันทีกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ลองนั่งลงมาคิดดูว่าเงินก้อนนี้จะนำไปใช้อย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด บางคนอาจเลือกนำไปเป็นเงินลงทุนเพิ่ม บางคนอาจใช้ปิดหนี้สินที่มีดอกเบี้ยสูง หรือบางคนอาจแบ่งไว้เป็นเงินสำรองฉุกเฉิน การมีแผนที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและมีความปลอดภัยทางการเงินมากขึ้น เดือนนี้คุณอาจได้รับข้อเสนอการลงทุนที่น่าสนใจ อาจเป็นเพื่อนชวนร่วมทุนทำธุรกิจ หรือมีคนแนะนำหุ้นตัวที่กำลังมาแรง อย่าเพิ่งตื่นเต้นและตัดสินใจทันที ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์และชั่งน้ำหนักของคุณอย่างเต็มที่ ศึกษาข้อมูลให้ละเอียด ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถ้าจำเป็น อย่าลงทุนด้วยเงินที่คุณไม่สามารถเสียได้ และอย่าเชื่อคำพูดหวานๆที่สัญญาผลตอบแทนสูงเกินจริง สำหรับรายจ่าย เดือนนี้คุณอาจมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในบางด้าน โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือการพัฒนาตนเอง อาจเป็นค่าเข้าฟิตเนส ค่าคอร์สเรียนออนไลน์ หรือค่าซื้อหนังสือและอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ การใช้จ่ายในลักษณะนี้ถือเป็นการลงทุนกับตัวเอง ไม่ใช่การสูญเปล่า แต่ก็ต้องอยู่ในกรอบที่พอดี และไม่กระทบต่อการออมเงินประจำเดือน อีกสิ่งหนึ่งที่ควรระวังคือ การใช้จ่ายเพื่อเข้าสังคมหรือตามกระแส คุณอาจรู้สึกอยากซื้อของที่เห็นเพื่อนๆใช้ หรืออยากไปทานอาหารที่ร้านใหม่ที่กำลังฮิต สิ่งเหล่านี้ไม่ผิด แต่ควรมีขีดจำกัด ลองถามตัวเองก่อนซื้อของทุกครั้งว่า สิ่งนี้จำเป็นจริงหรือ และถ้าไม่มีมันชีวิตจะเป็นอย่างไร การมีสติในการใช้จ่ายจะช่วยให้คุณมีเงินเหลือออมมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด ชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น คุณจะมีเสน่ห์ที่ดึงดูดผู้คนมากกว่าปกติ ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนก็มักจะมีสายตาจับจ้อง หรือมีคนพยายามเข้ามาทำความรู้จัก คุณอาจพบว่าตัวเองได้รับการจีบมากขึ้น หรือมีคนที่แอบชอบอยู่กล้าเข้ามาเปิดเผยความรู้สึกในที่สุด โอกาสในการพบรักใหม่มีสูงในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ ดนตรี หรือกิจกรรมทางสังคม อาจเป็นในงานแกลเลอรี่ คอนเสิร์ต งานเลี้ยงของเพื่อน หรือแม้แต่ในคลาสที่คุณเพิ่งสมัครเข้าไป บางคนอาจพบคนที่ใช่ผ่านแอปหาคู่หรือโซเชียลมีเดีย เมื่อคุยกันแล้วรู้สึกคลิก และมีอะไรมากกว่าแค่มิตรภาพทั่วไป ความรู้สึกนี้อาจค่อยๆ พัฒนาไปเป็นสิ่งที่มากกว่า และก่อนที่คุณจะรู้ตัว คุณก็กำลังแอบนับถอยหลังรอวันที่จะได้เจอกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องระวังคือการตัดสินใจเร็วเกินไป ด้วยความที่คุณเป็นคนโรแมนติก และชอบความรู้สึกตกหลุมรัก คุณอาจมองข้ามสัญญาณเตือนบางอย่างไป หรือเชื่อคำหวานๆของอีกฝ่ายโดยไม่ได้ใช้เหตุผลพิจารณา ให้เวลากับตัวเองในการสังเกตและทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน อย่าเพิ่งยอมมอบหัวใจทั้งหมดไปในช่วงแรก สังเกตว่าอีกฝ่ายพูดกับทำตรงกันหรือไม่ มีความจริงใจหรือเปล่า และที่สำคัญคือเคารพในตัวตนและขอบเขตของคุณหรือไม่ สำหรับคนมีคู่แล้ว ชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะเข้าสู่ช่วงของการทดสอบและการเติบโต อาจมีบางประเด็นที่คุณกับคู่ครองต้องนั่งคุยกันอย่างจริงจัง อาจเป็นเรื่องของอนาคต การวางแผนชีวิตร่วมกัน หรือปัญหาที่เก็บกดไว้และถึงเวลาต้องเปิดเผย การสื่อสารที่เปิดเผยและตรงไปตรงมา จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณแข็งแกร่งขึ้น บางคู่อาจกำลังเผชิญกับความขัดแย้งจากความแตกต่างของความคิดเห็น หรือทิศทางชีวิต เช่นฝ่ายหนึ่งอาจอยากย้ายไปทำงานต่างจังหวัด ขณะที่อีกฝ่ายยังต้องการอยู่กรุงเทพ หรืออาจเป็นเรื่องของการมีลูก ฝ่ายหนึ่งรู้สึกพร้อมแล้ว แต่อีกฝ่ายยังต้องการเวลาอีกสักหน่อย สถานการณ์แบบนี้ต้องการการประนีประนอม และการหาจุดสมดุลที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ สิ่งสำคัญคือต้องฟังกันอย่างตั้งใจ อย่าเพิ่งปิดกั้นหรือตัดสินความรู้สึกของอีกฝ่าย ให้โอกาสกันในการอธิบายและแบ่งปันมุมมอง แม้ว่าคุณอาจไม่เห็นด้วยทันที แต่การเข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงรู้สึกแบบนั้น จะช่วยให้คุณหาทางออกร่วมกันได้ง่ายขึ้น บางทีคำตอบอาจไม่ต้องเป็นแบบใครชนะใครแพ้ แต่เป็นทางเลือกที่ 3 ที่ทั้งสองคู่ยังไม่เคยนึกถึง สำหรับคู่ที่ความสัมพันธ์กำลังดี เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน ลองวางแผนทำกิจกรรมที่ทั้งสองคู่ชอบ อาจเป็นการเดินทางไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ ลองร้านอาหารที่อยากไปมานาน หรือแม้แต่แค่ใช้เวลาอยู่บ้านด้วยกันทำอะไรง่าย ๆ แต่มีความหมาย การใส่ใจและดูแลกันอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ความรักยังคงสดใสเหมือนเดิม อีกสิ่งหนึ่งที่คู่รักชาวราศีตุลควรระวังคือ การยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคนอื่นมากเกินไป คุณอาจเป็นคนที่เพื่อนๆชอบมาปรึกษาเรื่องความรัก และคุณก็พร้อมช่วยเหลือ แต่อย่าลืมว่าคุณก็มีคู่ครองที่ต้องการความใส่ใจจากคุณเช่นกัน อย่าให้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแก้ปัญหาคนอื่น จนลืมดูแลความสัมพันธ์ของตัวเอง สมดุลระหว่างการเป็นเพื่อนที่ดี และการเป็นคู่ครองที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตสำหรับชาวราศีตุล ทั้งในด้านการงาน การเงินและความรัก ความท้าทายที่เข้ามาไม่ได้มีไว้ทำลายคุณ แต่มีไว้ทำให้คุณเข้มแข็งและเข้าใจตัวเองมากขึ้น จงใช้ความสามารถพิเศษของคุณในการมองหลายมิติ และหาจุดสมดุล รวมทั้งอย่าลืมดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจด้วย เพราะเมื่อคุณแข็งแรงสมบูรณ์ คุณจะสามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาได้อย่างมีประสิทธิภาพ